ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำของกินเล่นช่วงที่อากาศมันร้อนๆกันนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องมีสิ่งนี้ก่อนครับเสาวรสนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ นี่เสาวรสเสาวรสอ่าฮะ โอเค แล้วก็มีน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ แล้วก็มีเกลือแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับทำง่ายๆเลยไปดูกัน โอเคนะครับเสาวรสนะครับ แล้วก็เอามีดหั่นครึ่งเลย แบบนี้นะครับ จะได้เนื้อเสาวรสแบบอย่างนี้ฟึบ นะแล้วเราก็ ตักใส่ เอาส้อมนะครับ วนๆแล้วก็เขี่ยมันออกมานะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี้ โอเคเราจะใช้เสาวรสประมาณ5ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ฟึบ เราได้ ตัวเสาวรสเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ100 ml นะครับทีนี้เราจะใช้น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเนี่ยเราจะแล้วแต่ความหวานที่เราต้องการนะครับอันนี้เราจะใส่ประมาณ 20 นะครับ ประมาณนี้นี่ 20 ml นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เทลงไปฟืบ โอเค แล้วก็เกลืออีกนิดนึงนะครับ เทคนิคเลยนะเวลากินผลไม้ที่แบบรสเปรี้ยวนะครับก็ใส่เกลือนิดนึงอ่ะมันจะตัดกันพอดีนะ หลายๆหลายๆเมนูที่แบบเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอย่างเช่นส้มอะไรพวกนี้ใส่เกลือนิดนึงน้ำมะนาวใส่เกลือนิดนึงมันก็จะอร่อยนะครับนี่เราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ โอเค ปึ๊บหลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอา ตัวนี้เอาไปแช่ช่องแข็งนะครับเราก็จะได้หวานเย็นเสาวรสเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ในตู้เย็นสักประมาณ2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็หลังจากแช่ไว้2ชั่วโมงนะครับมันก็จะแข็งประมาณหนึ่งนะครับถ้าใครอยากให้มันแข็งกว่านี้ก็แช่ไว้นานๆนะครับแค่นี้เราก็จะได้หวานเย็นเสาวรสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ